ครับวันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็กุญแจเบอร์สิบสอง นะ เนี่ย ขันน็อต ง่ายๆ ก็สำหรับฝากระจุกน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็ใช้คีบปากนกง่ายๆดี นะ ก็สำหรับตัวนี้ก็ หมุนหมุนนะครับ หมุน สำหรับกรองเนี่ยเราหมุนออกมาหมุนลงหมุน หมุนถ้าเราหันตัวก็หมุนออกซ้ายนะครับมันก็หมุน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 ซ้ายธรรมดาทั่วไป นะ คือเจ้าสำคัญคือตัวนี้ นะที่ขันกรอง แล้วก็ สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่มีอะไรกุญแจเบอร์สิบสอง แค่นี้ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ ผมใช้โมตุนนะฮะ โมตุนสิบสี่สิบ จำนวนสามจำนวนสามกระป๋องหรือสามลิตรนั่นเอง สามลิตรสามลิตรสามลิตร เนี่ย สามลิตร ในการเปลี่ยนครั้งนี้ ก็สั่งจากมาจาก Lazada แล้วก็แถมกรองน้ำมันเครื่องมาด้วยนะ กรองน้ำมันเครื่องของตัวนี้ นะ ปยบุตร ตัวนี้ นะ ก็จะได้เชฟในการค่าใช้จ่ายของเราได้ด้วย เพราะถ้าเปลี่ยนศูนย์ก็หลายตังค์นะ บอกเพื่อนๆทุกคน มันก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แล้วก็มีแกลลอนน้ำมันเครื่องตัวนี้สำหรับรอง แกลลอนห้าลิตร เรามาปาดฝาถัง เราปาดฝาแล้วก็ ลองแค่นี้เอง แล้วก็อยากจะให้น้ำมันมันสะเด็ดหมดจริงๆก็ตะแคงให้มันไหลหน่อยนึงฮะ จนมันหมดแล้ว จนมันหมดจริงๆ เราค่อยวางปกตินะฮะ โอเคครับ
โอเค